เขาทำแบบไหนเขาเริ่มต้นยังไง ปัญหาอุปสรรคแรงบันดาลใจวันนี้เราจะมาขอความรู้จากคุณแม่นะคะ เพื่อนำกลับไปนะคะ เป็นข้อมูลนะคะ แนวคิดแล้วก็กลับไปพัฒนาที่ตำบลวังน้ำขาวของเราค่ะ
สวัสดีค่ะกลุ่มสตรีแม่บ้าน แล้วก็ ของคณะของอบตวังน้ำขาว สตรีมีหลังเดียว ทำโฮมสเตย์บ้านแม่เสงี่ยมอันนี้คือจุดเริ่มต้นไปไหนก็ไปคุยไปขายของไหนก็ไปคุย
ให้ชุมชนเป็นเจ้าของ ชุมชนบริหารจัดการ
มีแบบวิธีที่ว่าโน้มน้าวคุยแบบโน้มน้าวหาสมาชิกเข้ากลุ่มเราค่ะ
เราเองต้องทำให้เขาดูก่อนอย่างนี้แหละถูกต้องละ ทำให้เขาดู เขาดูเขาเห็นแล้วเราทำแล้วทำแล้วมันดีทำแล้วมันมีรายได้ เราก็ค่อยๆคุยค่อยๆชวน เนาะอย่างนั้นเนาะอย่างนี้เนาะคือ เราพยายามที่ว่าเอาใจเขา ให้ใจเขา
เอาใจให้ใจใช่ไหมคะ
จ้า เอาใจให้เขา
คือจริงๆนะครับเวลาผมเดินทางผมชอบไปตามถนน ในหมู่บ้านเขาเพื่อไปดูถนนหนทางคือคำว่าไปดูงานนะครับไปดูงานก็คือไปดูถนนหนทางไปดูหมู่บ้านเขาไปดูตรอกซอกซอยเขาเพื่อที่จะได้ เอา ตัวอย่างนะครับไปพัฒนาไปคุยกับพี่น้องเราไปคุยกับสมาชิกเรา
ถ้าเป็นตะเกียบอย่างเงี้ยจะอยู่ที่โลละ30 บาทต่อกิโลกรัม ถ้าเป็นพวกบาร์บีคิวอย่างเงี้ยจะอยู่ที่40 บาทต่อกิโลกรัม ไม้ยิ่งเล็กยิ่งแพงถูกต้องแม่ยิ่งน้อยยิ่งแพงแต่ไม้ที่เอามาใช้ต้องเป็นไม้เกอายุ2 ปีขึ้นไปประมาณนี้ ทีนี้ตาวงบ้านเขาอยู่ใกล้วัดครับเห็นแกก็เลยจำลองตัวนี้ขึ้นมา เหมือนท่ายิมนาสติกของเด็กๆนะครับ ตัวนี้คือ มันจะได้ความสนุกเพลิดเพลินฝึกสมาธิแล้วก็กันนิ้วล็อกเหน็บชาครับ
มันต้องใช้ทุกวันจะได้จำได้นะ
14แล้วก็มา24ค่ะ ค่ะ4แล้วก็23
ก็เปิ๊บก็เปิ๊บ เออ ก็เปิ๊บเราต้องจับ